ในสองซีซั่นที่ผ่านมาของ Climate Life Coach เนี่ย ผมได้พาพวกเราสำรวจประเด็นทางสิ่งแวดล้อมผ่านมุมมองทางจิตวิทยานะครับ ตั้งแต่คำถามง่ายๆว่าเราจะรักโลกแบบไม่ต้องสมบูรณ์แบบได้ไหม หลังจากนั้นเราก็ไปสำรวจในภาคธุรกิจ การทำธุรกิจเพื่อความยั่งยืน กิจกรรมนันทนาการอย่างเช่นการทำสวน หรือแม้กระทั่งทางการแพทย์อย่างเช่นโรคขาดธรรมชาติในเด็ก ในซีซั่นต่อมาเราก็มาสำรวจคำถามที่ว่าทำไมการมีพฤติกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันถึงท้าทายแล้วก็ยากขนาดนี้ จึงเป็นคำถามหลักที่เราจะมาสืบเรื่องสิ่งที่เรียกว่าระยะห่างทางจิตวิทยาหรือว่า psychological distance เนาะมันมีกำแพงทางจิตใจอะไรบ้างที่กั้นขวางเราไม่ให้ตระหนักห่วงใยแล้วก็ลงมือทำกับสิ่งแวดล้อม และมันมีอะไรบ้างที่ช่วยลดระยะห่างพาคนข้ามกำแพงเหล่านี้ได้ จนกระทั่งเราสามารถที่จะแคร์แล้วก็มีพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นและยั่งยืนขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดถึงการศึกษาความเข้าใจเรื่องจิตใจของเราเพื่อให้เราไปรักษาสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นแทบจะทั้งหมดเลย ในซีซั่นสามผมจะพาพวกเราพลิกสมการครับ เราจะมาคุยกันว่าเราใช้ธรรมชาติเนี่ยเพื่อดูแลจิตใจและจิตวิญญาณของเราได้ยังไง จากการทำงานเรื่องธรรมชาติและจิตใจของผมที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นเหมือนฟิตเนสทางจิตวิญญาณเลยนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพที่ดี มันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องกินยาอะไรถึงจะมีสุขภาพดีใช่ไหมครับ หมอหรือว่ากูรูด้านสุขภาพจำนวนมากเนี่ยทุกคนก็จะแนะนำว่าเราควรจะต้องปรับพฤติกรรมตัวเอง ถ้าเป็นสุขภาพกาย การกินอาหารที่สมดุล พักผ่อนเพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดี แต่พอมาถึงสุขภาพทางจิตใจ เราก็ควรจะมีพฤติกรรมที่จะทำให้จิตใจเราเนี่ยเฮลตี้อยู่เสมอได้เช่นกัน ผมพบว่าธรรมชาติก็ช่วยสิ่งนี้ได้ครับ และผมสามารถบอกได้เลยว่าธรรมชาติก็เป็นฟิตเนสทางจิตวิญญาณเหมือนกัน หมายถึงว่าเราสามารถเข้าไปที่ธรรมชาติแล้วก็ทำกิจกรรมบางอย่างให้จิตใจของเราเนี่ยมัน healthy ได้ครับ ตอนแรกของซีซั่นที่สามเนี่ยผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการสลายสิ่งที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าการจะต้องไปธรรมชาติที่มันฮีลใจเราได้เนี่ยจะต้องใช้เวลาจะต้องใช้เงินมาก เราจะต้องไปถึงเชียงดาวไปถึงพังงานไปถึงเขาใหญ่ไปเจอธรรมชาติปังๆมันถึงจะกลับมาฮีลใจของเรา ถ้าเรามีทรัพยากรมีเวลาถึงขนาดนั้น ผมยินดีด้วยครับ แต่ถ้าพวกเราที่ตามฟัง Climate Life Coach มาตลอดเนี่ย จะพบว่าเราสามารถทำมันเนี่ยให้อยู่ในวิถีชีวิตของเราได้ ธรรมชาติไม่จำเป็นว่าจะต้องหาเวลาไป แต่ว่าเราเอามันเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิต แล้วก็เราเริ่มจากที่ที่มันใกล้ที่สุดเราได้ ก็คือบ้านของเราครับ ใน อี พี นี้ผมจะชวนคุณชิงชิงกฤษเทียมเมฆ คนที่เราเห็นว่าเขาเนี่ยใช้ธรรมชาติใกล้ตัวเนี่ยเป็นฟิตเนสทางจิตวิญญาณอยู่ทุกวันมาคุยกัน และนี่คือ Climate Life Coach กับผมเกิร์กวิเศษบำรุงวงศ์ครับ สวัสดีครับชิงชิงยินดีต้อนรับสู่ Climate Life Coach นะครับ
สวัสดีค่ะคุณเกิร์ก
แนะนำตัวสั้นๆหน่อย
ได้ก็ตอนนี้ก็ชิงก็ทำสำนักพิมพ์อยู่ค่ะชื่อสำนักพิมพ์คูปเนอะก็คือเป็นดูภาพรวมทุกอย่างแล้วก็ถ้าเกี่ยวกับธรรมชาติก็จะมีพาคนไปเอ่อเข้าป่าค่ะแต่ว่าก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์หรือกระบวนกรอะไรก็เรียกตัวเองว่านักเรียนรู้ธรรมชาติละกันก็พาคนไปเรียนรู้ธรรมชาติด้วยกันค่ะ
ผมมาตามอ่านงานของชิงชิงเนาะที่เขียนทั้งใน เอ่อ Facebook ส่วนตัวหรือว่าเพจ โอ เอ City เนาะแล้วก็ในกลุ่มพักใจด้วย ก็ที่จริงชอบมาก แล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเกิดแรงบันดาลใจเนี่ยอยากจะแบบสัมผัสกับธรรมชาติใกล้ตัวเลย
อือฮึ
แต่ตอนอ่านทั้งหมดเนี่ยก็สงสัยอย่างนึง
ค่ะ
ชิงชิงชอบทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยไหม คือเกิดมาเป็นคนที่แบบ โอ้โหรักธรรมชาติซาบซึ้งกับธรรมชาติเนี่ย
อือฮะ
ไหม
ไม่แน่นอน <laughs> ก็เกิดมาก็เป็นเด็กธรรมดานะคะแล้วก็เกิดที่กรุงเทพแล้วก็อาศัยอยู่กรุงเทพตลอดก็อยู่บ้านตึกแถวค่ะก็ไม่ได้มีธรรมชาติรอบตัวนักเพราะว่าในซอยก็จะเป็นซอยที่เป็นบ้านตึกแถวเรียงกันเยอะๆจะมีแต่ชั้นสามที่คุณแม่เขาปลูกพวกกระถางต้นไม้ไว้แต่เราก็ไม่ได้เป็นเด็กที่สนใจธรรมชาติอะไรขนาดนั้นนะอืม ก็เรียกว่ากระโดดหนังยางอะไรธรรมดาตามซอยมากกว่าก็คือแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบเออเห็นหรือว่ามีความสนใจกับธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กอืม
อืม อืม
ใช่
แต่เข้าใจว่าก็ชอบเดินป่าอะไรอยู่
อ่าใช่ตอนพอดีตอนโตขึ้นมาตอนเป็นนักศึกษาค่ะไปเข้าชมรมโฟโต้เออก็เลยเหมือนได้ไปพวกเดินป่าเข้าแคมป์เพื่อไปถ่ายรูปอะทุกปีก็เลยเหมือนกับว่ามีความเออมันก็ซึมซับเนอะว่าเราเออชอบไปป่าชอบไปตั้งเต็นท์อะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
อืม ซึ่งก็จะเหมือนคนทั่วไปที่ โอเค ไปเข้าป่า แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ตั้งเต็นท์บ้างอะไรบ้าง สนุกเฮฮาไปถ่ายรูปใช่ไหม?
สนุกเฮฮา ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเออให้สวยอะไรเงี้ยถ่ายต้นไม้ดอกไม้ยังไงดีให้มันออกมาสวยหรือวิวอะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวแนวนั้นมากกว่า
อืม แล้วไปโดนตัวไหนมา ไป
อ่า
ใช่ คือมี มัน
<laughs> โดนแมงมุมต่อย <laughs> แล้วก็กลายเป็นสไปเดอร์แมนไม่ใช่ละ
ไม่ เออ ลใช่ไหม
อ่าฮะ
โมเมนต์แบบนั้นใน ใน
เอ
สำหรับเรื่อง
้ยเออก็จริงว่ะจริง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 ก็
เรื่องสัมผัสธรรมชาติของเราเนี่ย ของชิงชิงมันเป็นตอนไหน?
จริงๆก็คือไปเข้าคอร์สของพี่อ้อยอะค่ะสารณรัตน์อะฮะซึ่งแบบว่าตอนนั้นเขาจัดเอ่อชื่อคอร์สชื่อ Nature Mentor ที่เขาก็จะเหมือนกับคัดเลือกคนมาประมาณสามสิบคนนะคะมาเข้าคนที่แบบเออมีความสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติเราจะเอาความรู้เนี้ยไปต่อยอดหรือไปใช้ทำอะไรต่อที่เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยเออชิงก็เขียนใบสมัครเข้ามาเนอะก็คือแบบเออก็เขียนแบบตั้งใจอยากเข้าร่วมอะไรเงี้ยเออแล้วพอได้เข้าร่วมก็แบบได้ไปเจอคนที่เขารักธรรมชาติหลากหลายเลยแบบว่าคนที่ชอบแบบกบมากๆอะไรเงี้ยแบบเคซี่กบเขียดรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยหรือแบบว่าคนที่แบบว่าเออเป็นคุณครูสอนเด็กๆเรื่องธรรมชาติหรือคนที่แบบปลูกผักแบบเออมีความรู้เรื่องผักมากๆอะไรเงี้ยมันแบบมีคนเข้ามาแบบหลากหลายมากที่แบบเออเรียกตัวเองว่าแบบเขารักธรรมชาติเงี้ยแล้วก็เจอคนที่เป็นคนที่มาสอนนะคะจะเรียกครูก็ได้หรือกระบวนกรอะไรเงี้ยเออที่เขาแบบรักธรรมชาติมากอย่างหมอหม่องพี่มาเดี่ยวอะไรเงี้ยเขาก็มาถ่ายทอดความรู้เนอะแล้วเราก็รู้สึกว่าการเรียนประมาณครึ่งปีของเราไม่ไม่ได้เรียนตลอดนะคะก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งหรืออะไรเงี้ยเออแล้วการที่ได้ไปอยู่ใช้ชีวิตร่วมกับคนเหล่านี้ไปแบบอยู่ด้วยกันหลายๆวันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเดินอะไรด้วยกันไปศึกษาธรรมชาติด้วยกันแล้วผ่านกระบวนการเรียนรู้อะมันก็หล่อหลอมชิงว่ามันหล่อหลอมให้ให้ให้ตัวชิงแบบเออมีความรู้สึกแบบรักธรรมชาติมากขึ้นเออซึ่งมันเป็นความรักอีกแบบหนึ่งอะคิดว่าเออ
หลายคนที่ไปมาเขาจะบอกว่าเหมือนกับมี
อือฮึ
อวตารโมเมนต์
อือฮึอือฮึ
คือมองธรรมชาติรอบตัวเปลี่ยนไปหมดเลย
อืม
อวตารโมเมนต์ของชิงชิงเนี่ยคืออะไร
จริงๆมันก็เป็น moment ที่เกิดขึ้นบ่อยๆเออถ้าถ้าเรามีสายตาคู่ใหม่เนาะหมายความว่าถ้าเราเดินธรรมดาในเมืองเป็นคนเมืองแบบคนเดิมๆอ่ะมันก็จะมองเหมือนเดิมแต่พอมันมีสายตาคู่ใหม่อ่ะมันก็จะเหมือนเรามีแว่นใหม่เออแล้วแบบมันก็จะเห็นสิ่งที่มันเหมือนเดิมอ่ะไม่เหมือนเดิมใช่ซึ่งอันเนี้ยถ้าถ้าอธิบาย moment มันจะมี moment หนึ่งที่แบบชิงไปทะเลอะค่ะเออแล้ว วันนั้นมันก็คงแบบเป็นวันสบายๆอ่ะแล้วเราก็ไปนั่งที่ทะเล แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงที่น้ำทะเลอ่ะเอ่อซัดเข้ามาที่ที่ชายหาดแต่มันเป็นจุดเชื่อมระหว่าง ตรงที่น้ำทะเลเจอกับชายหาดอ่ะคือตรงนั้นอ่ะมันจะมีแบบพวกเปลือกหอยอะไรอ่าที่เวลาน้ำซัดขึ้นมาเนาะเออแล้วเราก็นั่งนั่งเพลินๆนั่นแหละแล้วก็มองไปที่ทะเลแล้วเราก็แบบพยายามกอบทรายขึ้นมาเล่นน่ะเหมือนกับเออกอบทรายเล่นๆก็เอามือแบบกวัก กอบทรายขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบแบมือมาดูเนาะแล้วเราก็แบบโมเมนต์นั้นมันว้าวมากอะไรเงี้ยแล้วมันก็เห็นแบบเป็น หอยเศษหอย แล้วมันก็มีก้ามปูด้วยนะก้ามปูเล็กๆเออแล้วมันก็มีปะการัง มันก็มี มันหลากหลายมากเลยอะเออนะ moment นั้นคือแบบ ก้อนหินอะไรไม่รู้อะก้างปลาคือทำไมมันอยู่ในมือเราหมดเลยวะเออแล้ว แล้วพอ moment นั้นที่เรากอบขึ้นมาเราก็แบบ เชดสิ่งนี้นี่ว่าที่มันเป็นทรายหมายความว่าเออมัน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 ก็เป็นความรู้สึกแบบ อยู่ดีๆก็แบบแวบขึ้นมาเลยอะว่าอ๋อทรายที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยผืนใหญ่มากๆเป็นกิโลอะมันก็มาจาก สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่มันแบบ อาจจะเป็นผุยผงแล้วเนาะแต่แบบว่าเฮ้ยเราเกิดมาแบบตั้งแต่เกิดจนถึงตอนเนี้ย เราแบบ ไม่สามารถรู้ได้เลยอะเราอาจจะแบบรู้จักทรายโดยการที่แบบไป search อินเทอร์เน็ตว่าแบบ มันมันมาจากอะไรมันเกิดจากหินแบบสิบ ล้านปีที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมัน มันแห้งมากอะมันมันไม่ว้าวเลยแต่แบบ moment ที่เราเหมือนกับ สัมผัสมันเองแล้วมันแบบ รู้เองอะมันแบบไอ้ที่ตอนนั้นมันแบบ <laughs> ขอโทษคำมันอาจจะไม่พอมันโคตรแบบว้าวเลยว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยแหละสิ่งที่เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว มันเต็มไปด้วย สิ่งมีชีวิตที่ใต้ก้นของเราใต้เท้าที่เราเหยียบอ่ะมันมีชีวิตเป็น ล้านล้านสิบล้านร้อยล้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วมันแบบมันเห็นความมหัศจรรย์นั้นแบบ พริบตาเดียวอ่ะเออแล้วมันเกิดเองแล้วมันก็แบบ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องถูกสอนมาเออแล้วมันมันจะรู้สึกตอนนั้นมันรู้สึกว้าวมากแล้วก็ เออมันมันจะเป็นโมเมนต์อะไรประมาณเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอืม ก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันมหัศจรรย์มากนะธรรมชาติอะไรเงี้ยเพียงแค่เราแบบ เออมีเวลาให้อะไรเงี้ยเออก็จะรู้สึกว่า ใช่มันมันพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลยอะ ฟังแล้วยังแบบ
อือฮะ
โอ้โฮ
อืม
งั้นเรา เราสามารถที่จะมองสิ่งเดิมได้แบบ
อืม
ไม่เหมือนเดิมได้จริงๆอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนเดิมได้จริงๆใช่
พอ พอชิงชิงได้ได้เนาะไปเข้าค่าย Nature Mentor มาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มา กลับตอนที่กลับมาเนี่ยเราเราฝึกการเข้าหาธรรมชาติยังไงอะ
อืม
คือเข้าใจว่าจริงๆก็ไม่ได้ทำ เนี่ยไม่ได้กำทรายอย่างเงี้ยแค่ครั้งเดียวแต่ว่าจริงก็ได้ทำอย่างเงี้ยกับกับสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติ
อืม ใช่
รอบบ้านไปด้วยใช่ไหม
ใช่ๆจริงๆพอกลับมา เราก็รู้สึกเอ่อมันก็เป็นความรู้สึกเหมือนพอเราไปเรียนเนาะมันเป็นความรู้สึกเหมือนเรารู้จักเพื่อนใหม่อะค่ะ เออแต่ก่อนเราอาจจะรู้ว่าโอเคธรรมชาติมีอยู่รอบตัวท้องฟ้าอากาศน้ำแต่เรารู้สึกว่าเพื่อนคนเนี้ยเราไม่ได้รู้จักเขามากเราอาจจะรู้จักเขาจากหนังสือเรียน ว่าน้ำมีเอา เอช ทู โอ แบบ มันมันเราไม่ได้รู้จักเขาแบบจากตัวเราอะแต่พอเราแบบรู้จักว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้เขา มันเริ่มเข้ามาในตัวเราอะเราก็เลยแบบว่าเออเริ่มเริ่มสังเกตดอกไม้ที่บ้านอะไรเงี้ยสังเกตแบบว่า น้ำค้างสังเกตอะไรเงี้ยพอมันสังเกตไปเรื่อยๆมันก็มันเหมือนเพื่อนเนาะพอเราใช้เวลาพูดคุยกินข้าวด้วยอะมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราเรียนรู้เขามากขึ้นอีกเขาก็รู้จักเรามากขึ้นหมายความว่าชิงรู้สึกว่าเออพอสังเกตนกตอนเช้าอะนกเขาก็รู้จักเรานะเขาจะรู้ว่าเจ้าคนเนี้ยหกโมงเช้าจะออกมา เออแล้วเขาก็จะเห็นเราเราเห็นเขามันเหมือนมันการเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วชิงว่ามันเหมือนการยกน้ำหนักที่แบบ ตอนแรกเราอาจจะแบบอ่อนเปลี้ย <laughs> เออแต่ว่าถ้าเราแบบยกหนึ่งโล อีกเดือนนึงเรายกสองโลอะไรเงี้ยกล้ามมันก็ต้องขึ้นใช่ปะก็เลยคิดว่าการฝึก ธรรมชาติ ที่มองเห็นสังเกตธรรมชาติอะก็เหมือนกัน เออถ้าเราทำทุกวันอาจจะแบบ เริ่มมองจากเมฆก็ได้ง่ายๆเงยหน้าขึ้นแล้วมอง
อืม อืม
วันแรกมันอาจจะแบบอืมแล้วไงก็สวยดี เออแต่วันต่อมาในรายละเอียดอะอยู่ดีๆมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะ
อืม อืม
เออมันมันเป็นไปเองอะมันเหมือนกับเราจะชาร์ปขึ้นเราจะละเอียดขึ้นลึกขึ้น
อือๆ
แล้วก็ แล้วมันจะไม่ใช่แค่ตาเนาะมันก็จะเป็นทั้งหมดอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม จบอา
เออ
พอเราได้สังเกตได้ลึกซึ้งกับมันมากขึ้นน่ะ
อืม
ชิงชิงพบว่าตัวเอง เปลี่ยนไปยังไง
เปลี่ยนไปยังไงใช่ปะ
อืม มันช่วยเราแบบ มันช่วยเรายังไงบ้าง
เออ อ๋อโอเคอย่างแรกเลยก็ คิดว่าช่วยให้ เราสงบนะเหมือนกับไม่อยากไปไหนเลยอะอยากอยู่บ้าน <laughs> ช่วยประหยัดเงินด้วย <laughs> เออ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าความสุขมันอยู่ตรงนี้แล้วอะ หมายความว่าพอมีธรรมชาติอยู่ อยู่ในบ้านเนาะ ก็รู้สึกว่ามัน มันเพียงพอแล้วอะ มันไม่ ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติม อันนี้ว่ามันดีมาก เพราะว่ามันเหมือนกับมัน มันจบแล้ว มันพอแล้ว แล้วมันก็เป็นความสงบที่มันง่าย แล้วมันก็สุขแบบเบาๆอ่ะ ซึ่งมัน มันไม่ต้องแบบไปแสวงหาความสุขอย่างอื่น อย่างแบบไปเที่ยวในที่ว้าวๆอะไรเงี้ย เออ มัน มันเป็นความสุขที่มันง่ายแต่มัน เออ พูดไม่ถูก
จริงๆเข้าหาธรรมชาติทั้งตอนที่ตัวเองแบบโอเควันธรรมดาวัน happy แล้ววันยากๆอ่ะจริงๆเข้าหาธรรมชาติด้วยไหม
เข้าด้วยค่ะ ถ้าวันไหนเครียดมากก็จะหยุดพักแล้วก็เดินไปเก็บใบไม้ คือเราอาจจะมีสวนมอส หมายความว่ามันเล็กๆเองนะ เท่าโต๊ะ เท่าโต๊ะอันเนี้ย เมตรคูณเมตรอะ เออ จะเป็นแบบมอสที่เราชอบ แล้วใบไม้ต้นลำซำมันจะเป็นใบเล็กตกลงมา แต่เวลาเราเครียดหรือไม่เครียด แต่เวลาเครียดก็จะไปเก็บใบไม้ออกจากมอส เออ เหมือนกับพอค่อยๆเก็บความเครียดมันก็จะบรรเทาลงอะไรเงี้ย เออ ก็จะแบบรู้สึกว่าสงบมาก
อืม
อืม
ชอบจังที่ตั้งแต่ที่ชิงชิงบอกว่าเหมือนเราเหมือนเรายกเวทอะใช่ไหมเริ่มเริ่มจากยกหนึ่งกิโลแล้วก็ยกสองกิโล
อืม อืม
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วว่าไอ้กิโลแรกอะ
เออ ทำยังไง
ยกยังไงเอออยากจะไปยกเวทแบบชิงชิงบ้างอะ
<laughs> เออ จริงๆ
เริ่มจากเริ่มจากยังไงก่อนดี
อันเนี้ยจริงๆ ถ้าพูดตรงๆ ถ้าไม่ได้เข้า Nature Mentor อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ายกยังไง เออ เพราะว่าใน ในคอร์ส Nature Mentor เนี่ย ซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้วนะ เออ ซึ่งเขาก็สอนทักษะ แต่ชิงว่าเราแบบ หมายความว่าเราโตมาแบบมนุษย์เมืองอ่ะ เออ ถ้าเราโตมาแบบ อย่างแบบชาวอินเดียนแดงหรือแบบคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะ ว่ามันไม่ต้องสอนนะ ว่าเพราะว่าเขาสามารถกระโดดน้ำเล่น แล้วก็แบบวิ่งบนทุ่งนา คันนา แล้วแบบจับปลาอะไรเงี้ย ว่ามันโดยความเป็นมนุษย์เนาะ มันก็เกิดจากธรรมชาติว่ามัน มันจะซึมซับสิ่งเนี้ยไปเอง แล้วมันจะมีสายตานั้นเองเลยอะ
อืม
แต่ว่ามนุษย์เมืองอะ เนี่ยชิงก็เกิดมาเป็นมนุษย์เมือง เมือง เมืองมากๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันในเมืองมันก็มีธรรมชาติน้อยอะ
อืม
ก็เลยคิดว่ามันจะง่ายกว่าถ้าเราแบบไปหาคนที่เหมือนมีเครื่องมืออันเนี้ย แล้วให้เราเข้าถึงได้
อืม อืม
อืมอืม ถ้า ถ้าพูดถึงการเรียนรู้ที่ผ่านมานะน่าจะอธิบายแบบนี้
อืม อืม อืม
เออ
แล้วถ้าเป็นคนที่เนี่ยมีธรรมชาติพอที่จะสังเกตได้รอบบ้านแบบชิงชิงอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
ถ้าถ้าเหมือนให้ไกด์เลยอ่ะ
อืมอืมอืมให้ไกด์ว่าทำยังไงเลยใช่ป่ะ
อืม ใช่
เออ ก็คิดว่าต้องใช้เวลาหมายความว่าออกไปใช้เวลากับธรรมชาติเนี่ยแหละ
อืม
เออ ซึ่งมัน สำหรับคนเมืองอ่ะมันต้องใช้เวลาจริงๆนะพอเรายุ่งอ่ะเออเหมือนกับถ้าเรารู้จักอยากรู้จักเกิร์กอย่างเงี้ยเราจะแบบต้องนัดกินข้าวอ่ะสมมติแบบเฮ้ยไปกินข้าวกันป้าหรือต้องคุยกันมันก็เหมือนกันนะถ้าเราอยากรู้จักใครสักคนเหมือนถ้าธรรมชาติก็คือสมมติแบบเวลาน้อยจริงก็แบบสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยเอออย่างเราเราก็จะแบบตื่นเช้ามาเราจะทำเลยเหมือนกับเปิดประตูออกไปดาดฟ้าแล้วเราก็จะแบบเออเอาตัวไปอยู่กับธรรมชาติเลยซึ่งธรรมชาติดาดฟ้าเราก็จะเป็นกระถางต้นไม้อะนะเออแต่มันก็จะมองขึ้นไปแล้วก็จะเห็นแบบท้องฟ้าอะไรเงี้ยเออก็จะเราก็จะใช้เวลามองแล้วตอนเช้าๆมันก็มีนกเนาะเออนกมาแบบบางวันก็นกเขาบางวันก็นกกระติดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็จะแบบดูว่ามันทำอะไรบ้างเออพอดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรู้เองนะคือบางวันจะรู้เลยว่ามันเรียกคู่บางวันจะแบบคุยกันใช่ไหม <laughs> บางวันก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมคุยกันสามเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยเหมือนเออเหมือนกับมีนกสามแบบอะไรเงี้ยพอเห็นอย่างเงี้ยก็จะแบบมีความอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะเรียนภาษานกได้ปะวะมันก็จะแบบอยู่ดีๆจากแบบแค่แบบว่าดูเมฆอะเออมันก็จะมีรายละเอียดคือธรรมชาติรายละเอียดมันยิบมากอะคือให้เรานั่งทั้งวันมันก็จะแบบศึกษาไม่หมดอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามนุษย์มันก็มีความอยากรู้หรือแบบต่อมเราอะไรสักอย่างอะเออมันก็จะสนุกเหมือนเราเป็นเด็กๆอะเออเราก็จะสนุกไปกับธรรมชาติไปเองพอทำบ่อยๆอะมันก็จะมีสายตาที่มันไม่เหมือนเดิมละไม่เหมือนวันแรกที่เราเดินออกมามองท้องฟ้ามันจะเป็นเออมันจะเป็นเหมือนยกเวทอะแล้วเราก็จะเรียนรู้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะเราก็จะไป search ว่าพอเราไม่รู้ว่านกอะไรเราก็จะถ่ายใช่ป่ะเราก็ไปลงใน Facebook ถามพี่ๆว่านี่นกอะไรพอมีคนมาตอบเราก็จะไป search อีกว่านกอันเนี้ยมันเป็นนกถิ่นหรือนกที่มันมาแค่ชั่วคราวมันนิสัยยังไงมันคือมันกลายเป็นว่าพอเรารู้จักเหมือนเรารู้จักเกิร์กอะเออเรารู้ว่าเกิร์กชอบอะไรเราก็จะไปหามาบางทีหามาให้ด้วยซ้ำเช่นทำกรงนกให้เออหรือบางทีก็แค่แบบอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วเธอนิสัยยังไงฉันจะเจอเธอได้อีกยังไงอะไรเงี้ยมัน
อืม
เหมือน up step มัน up ไปเองอะเออ
ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเกิดได้แค่เราให้เวลากับเขาแค่ สิบถึงสิบห้า
สิบห้า
นาทีต่อวัน
สิบต่อวันใช่
ก็คือ แล้วก็นั่งสังเกต
เกิดได้
อา นั่งสังเกตไป
ใช่
สังเกตนี่เราคิดเรื่องงานด้วยได้ไหม สมมุติว่าคนมาแบบ โอ้แบบโอ้
<laughs> เออเออ
งานหนักเลย งานหนักเลย มานั่งสัมผัสธรรมชาติ แต่ใจ ใจ ยัง ในใจยังคิดเรื่องงานอยู่ อย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆมันก็ห้ามยากเนอะถ้ามาเป็นอย่างนั้นชิงว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะแต่ว่าถ้านั่งไป
อืม อืม
สักหน่อยอะ
อืม
ธรรมชาติเขาเขาก็เป็นอย่างนั้นน่ะแต่เขาก็จะดึงดูดเราคือบางทีบางแว็บเราก็จะแบบเฮ้ยน่ารักว่ะแล้วเราก็จะหลุดจากงานเราไปแบบหนึ่งแต่ว่าช่วงแรกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแวบไปแวบมาแต่ว่ามันก็เหมือนเราคุยกับเพื่อนแหละมันก็แบบคิดนู่นคิดนี่แต่สุดท้ายถ้าเราคุยบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะสนิทกันขึ้นไปเองมั้ง
อืม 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 อืม
อืม
อืม นึกถึงเหมือนที่ จริง ๆ ชอบพูดว่าออกเดตกับธรรมชาติเนาะ
เออเออใช่ใช่
ใช่ไหมเหมือนทุกวันก็คือให้เวลา สิบถึงสิบห้า นาที
ใช่
ออกเดตกับธรรมชาติ อยู่กับเขาเต็มที่
ใช่
อยากรู้เลยว่าพอออกเดตเสร็จอะ
เออเออ
ที่แบบมาเขียนบทความ อะไรอย่างเงี้ย คือจริง ๆ จดบันทึกตอนนั้นเลย หรือว่าเรา
อ๋อ
เรา reflect ตัวเองยังไงอะ?
เออไม่ไม่จดตอนนั้นเลยค่ะเออเพราะว่าถ้าจดตอนนั้นมันจะไม่สามารถอ่ะมันจะแบบ distract สมาธิอ่ะเขาเรียกว่าอะไรรบกวนเออก็จะอยู่กับโมเมนต์นั้นไปก่อนแล้วค่อยมาจดตอนหลังหมายความว่าวันนี้เราอาจจะไปรู้สึกอะไรใหม่หรือเจออะไรใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็มาจดตอนหลัง
อือฮึ
เหมือนเหมือนตอนนั้นล่าสุดเคยนั่งดูความสวยรู้สึกว่าหยดน้ำมันสวยมากเนาะแล้วก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็มาเขียนตอนหลังพอเขียนแล้วก็มีอาจารย์เอเชียนี่แหละมาบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่น้ำค้างนะมันเป็นอะไรนะที่ตอนนั้นทางวิทยาศาสตร์อ่ะมันเป็นแบบเหมือนกันตัวออกมาจากพืชแหละก็แบบอ๋อก็เราก็ได้เป็นความรู้ใหม่แต่จริงๆนะตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเรา
อือฮึ
เป็นเป็นแบบ
อืม
เราก็อยู่กับโมเมนต์นั้นมากกว่าหมายว่าเอาเอาตัวเอาใจเราอะอยู่ณตรงนั้นอย่างแท้จริงอะเออมันก็มันมันก็อาจจะไม่ต้องคิดว่าได้อะไรด้วยนะอยู่ๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแต่ว่าถ้าตั้งข้อสังเกตคืออาจจะต้องอยู่คนเดียวด้วยนะอืมสำคัญเพราะเวลาอยู่กับเพื่อนเราอาจจะคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวมันเหมือนกับเราได้อาจจะจูนขึ้นกับธรรมชาติมั้งเหมือนกับเออความสงบหรืออะไรบางอย่าง
มีคำแนะนำอะไรอย่างอื่นไหม หรือ หรือเป็นคำเชียร์ก็ได้สำหรับคนที่รู้สึกว่า โอ้ อืม ยัง โอ้ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มสักทีใน ใน ที่จะไปสัมผัสธรรมชาติไป Nature Connect แบบชิง ๆ
อ๋อไม่พร้อมเพราะว่ายังไงนะ
อืม
เพราะว่าแบบ
โดยเหตุผลต่าง
อาจจะไม่รู้ทำอ๋อ
ๆยังบอกว่าตัวเอง ไม่มีเวลา ธรรมชาติรอบตัวก็ไม่ค่อยมี ถ้าสมมุติไม่มีต้นไม้สักต้นรอบตัวเลยเนี่ย
เออ จะยังไงใช่
อืม
<laughs> จริงๆท้องฟ้าง่ายสุดเลยนะเออจริงๆธรรมชาติเขาก็แบบอยู่อย่างนั้นแหละแต่พอเรามองเขาอะเราจะสำหรับชิงนะมันจะสงบแล้วก็มีความสุขฉะนั้นถ้าเราแบบอาจจะอยู่ในโมเมนต์ที่ยุ่งก็ได้เนาะเครียดอะไรเงี้ยก็อาจจะลองเงยหน้ามองท้องฟ้าดูแป๊บเดียวมันอาจจะ ยังไม่กระทำอะไรกับเรามากอะเอออาจจะสิบ สิบห้านาทีอะไรเงี้ยชิงว่าแรกๆเลยอาจจะได้ความสงบนะเออก็เลยรู้สึกว่าจริงๆก็อยากทำเรื่องนี้เหมือนกันนะคือถ้าทำให้คนแบบสามารถอยู่ในเมืองแล้วแบบคอนเน็กกับธรรมชาติได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปไหนอะไรเงี้ยเออมันก็น่าจะดีมันก็เป็นเหมือนนี่แหละที่จารย์เกิร์กพูดถึงว่าเป็นฟิตเนสอะทางจิตวิญญาณอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็แบบเป็นที่ให้เราได้แบบพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เออมันมันเออมันดีต่อใจอะเออประมาณนั้น
จากที่ได้คุยกับชิงชิงเนี่ย จุดที่ผมเก็ตมากๆ จุดหนึ่งเลยก็คือว่าคนเราจะต้องมี อวตารโมเมนต์เป็นของตัวเองครับ ก่อนที่จะมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ได้ เราต้องเรียนรู้ครับ ในอดีตเนี่ยชนเผ่าโบราณเนี่ยอาจจะมีวิธีในการ connect กับธรรมชาติ เชื่อมโยงกับธรรมชาติเนี่ยอยู่ในวิถีชีวิตอยู่แล้ว แต่ในปัจจุบันแบบคนเมืองของเราที่เราใช้ชีวิตห่างจากธรรมชาติขนาดนี้เนี่ยทักษะต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาเรียนรู้มันอีกครั้งครับ ในตอนต่อไป Climate Life Coach เนี่ยเราเลยจะไปเจาะกันครับว่าเราจะทำสิ่งนั้นได้ยังไงครับ เราจะไปคุยกับคนที่เหมือนเป็นเทรนเนอร์ครับ คอยที่ชักนำนำพาให้คนเนี่ยได้มีอวตารโมเมนต์เป็นของตัวเอง สามารถกลับไป connect กับธรรมชาติได้ โดยที่ที่เขาใช้คือสวนสาธารณะครับ ใน อี พี ต่อไปเราจะคุยกับผู้อยู่เบื้องหลัง พักใจ โครงการที่หลายๆคนเคยได้ยินหรือแม้แต่อาจจะเคยไปร่วมกิจกรรมมาแล้ว เดี๋ยวมาฟังกันครับ ว่าเราจะทำสิ่งนั้นในสวนสาธารณะของเราใกล้บ้านได้ยังไงขอบคุณที่ติดตามได้รับฟังครับ Climate Life Coach ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารจิตอาสา ความสุขประเทศไทย มูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ขอบคุณผู้ร่วมพูดคุย ชิงชิงกฤษเทียมเมฆ บันทึกเสียงที่ห้องอัดเสียงสำนักพิมพ์สารคดี ควบคุมเสียงโดยภูวมินทร์อินดี ออกแบบโปสเตอร์โดยโสรยารดาฤทธิ์ ดูแลรายการโดยปรมินทร์วัฒนครบัญชา